จะเป็นยังไงเมื่อตระกูลของเธอถูกปีศาจตามหลอกหลอน เธอเลยต้องหาทางกำจัดมัน เพื่อไม่ให้รุ่นต่อไปต้องตกอยู่ในฝันร้ายเฉกเช่นเดียวกับเธอ สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังแฟนตาซีสยองขวัญ เรื่อง Wild Eyed and Wicked หนังปี สองพันยี่สิบสี่ นำแสดงโดยมอลลี่คุน สเตฟานีแอสเตดและไมเคิลเอ็กซ์ซัมเมอร์ ขณะลิลลี่กำลังฝึกจำแนกเสียงนก ก็ได้ยินเสียงมีคนมาที่บ้าน เธอที่ตกใจเลยลงไปดู แล้วพอเห็นแม่ยืนร้องไห้ เธอที่สงสัยก็เข้าไปใกล้ๆ ทว่ากลับถูกดุให้ขึ้นไปนอน แถมใบหน้าของแม่ยังเต็มไปด้วยบาดแผล เธอที่ตกใจเลยทำทีทำตามที่สั่ง แต่อันที่จริงนั้นได้แอบตามแม่ไป ดาลิลลี่ เธอพบแม่ขับรถเข้ามาในป่าแล้วลงไปนั่งอยู่นิ่งๆ เธอที่เห็นแม่มีท่าทางแปลกๆเลยจะเรียกทว่าก็มีอะไรบางอย่างมาทำให้เธอล้ม แถมยังเป็นจังหวะเดียวกับที่แม่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง นั่นเลยทำให้เธอกรีดร้องออกมา ปัจจุบันเมื่อลิลลี่ตื่นจากฝันร้าย สักพักก็ออกไปสอนฟันดาบ นักเรียนของเธอที่พ่ายแพ้ให้กับเธออีกแล้วเลยรับปาก ครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับที่บ้าน ขณะลิลลี่กำลังทำอาหาร เมื่อได้พูดคุยกับจิตแพทย์ก็ทำให้ได้รู้ ใกล้ถึงวันครบรอบการเสียชีวิตของแม่แล้ว จิตแพทย์เลยเป็นห่วงว่าเธอฝันร้ายอีกหรือเปล่า และพอได้โทรมาหาบ้างไหม เธอเลยตอบ เธอฝันเหมือนเดิม เพียงแต่ได้เจอแม่ในฝันร้ายก็ยังดีกว่าไม่ได้เจอ ส่วนเรื่องพ่อ เธอก็ไม่เครียดว่าจะโทรหรือไม่โทร เพราะพ่อมักลืมวันสำคัญอยู่เสมอตกเย็น เมื่อแฟนมาหาลิลลี่ก็ทำให้เห็น ทั้งคู่ดูชอบพอกันมาก แม้จะเดทกันได้ไม่นาน เพียงแต่แฟนจะต้องย้ายไปทำงานต่างเมือง เลยไม่กล้ามี something กับเธอ เพราะกลัวจะถูกมองว่าฟันแล้วทิ้ง เธอเลยบอก เธอรู้แฟนไม่ได้คิดแบบนั้น หลังลิลลี่กับแฟนมีอะไรอะไรกัน แฟนที่ได้ยินเธอบอกมีปัญหาเรื่องการนอนก็ไม่ซีเรียส เพราะพ่อของแฟนก็เป็นโรคนอนละเมอจนต้องคอยตามจับกันวุ่นวาย สุดท้ายคืนนั้นแฟนเลยไม่ได้กลับและนอนค้างกับเธอ ตกดึก ลิลลี่ฝันถึงอดีตในตอนที่แม่มาอ่านหนังสือให้ฟังก่อนนอน แต่สักพักก็กลับไปยังวันที่แม่คิดสั้น เธอที่เห็นแม่ทำร้ายตัวเองเลยตกใจตื่น แถมยังเผลอไปทำร้ายแฟนเขาอีกด้วยรุ่งขึ้นเมื่อลิลลี่โทรคุยกับจิตแพทย์ก็ไม่ยอมเดินทางไปพบจิตแพทย์เหมือนเคย โดยอ้างติดขัดปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ จากนั้นพอวางสายก็พยายามจะผ่อนคลายความเครียด ทว่าจู่ๆก็มีสายโทรเข้ามา ด้านพ่อพอโทรมาบอกลิลลี่ว่าใกล้ถึงวันครบรอบของแม่ ซึ่งพ่อที่จมอยู่กับเรื่องนี้มา ยี่สิบ ปีเลยคิดจะเคลียร์ข้าวของ ดังนั้นถ้าเธออยากได้อะไรเก็บไว้ก็ควรมาดูแม้เธอไม่อยากเจอพ่อเพราะความสัมพันธ์ไม่ค่อยดี แต่สุดท้ายก็ยอมกลับบ้าน วันต่อมาเมื่อลิลลี่เดินทางกลับมาที่บ้านก็ยืนทำใจอยู่นานจะเคาะประตูดีไหม พ่อที่มาเห็นเลยยืนดูพฤติกรรมของเธอแล้วสักพักก็เอ่ยทักทายนั่นเลยทำให้เห็นทั้งคู่มีท่าทีห่างเหินกันมากได้ลิลลี่หลังเอาของไปเก็บไว้ที่ห้องก็พกอาวุธติดตัวแล้วเดินเข้าไปในป่าสักพักเธอที่หาที่เหมาะๆได้ก็ไปนั่งทอดอารมณ์ทว่าพอเห็นซากสัตว์อยู่ตรงหน้าเธอที่สติแตกก็พยายามทำสมาธิจนเริ่มได้ยินเสียงรอบข้างแล้วก็จดจำได้ว่านกที่ร้องเสียงนั้นๆชื่ออะไร ที่โต๊ะอาหารพ่อพยายามจะชวนลิลลี่คุยแต่เธอก็คอยขัดอยู่ตลอดคงเพราะไม่อยากเชื่อว่าพ่อดีขึ้นเนื่องจากแต่ก่อนพ่อติดเหล้าเก็บตัวนิสัยแย่แต่ตอนนี้เลิกเหล้าไปเข้าสังคมจนเป็นที่รักของหญิงชราในชมรมเธอเลยแซวงั้นไม่เลือกมานอนด้วยสักคนล่ะนั่นเลยทำให้พ่อโมโหแต่พ่อถูกแกวะเห็นไหมกลับมาเป็นคนเดิมแล้วพ่อก็พยายามสงบสติอารมณ์แล้วกลับมาคุยกับเธอดีๆจนรู้เธอมีแฟนแล้วครับหลังลิลลี่คุยกับแฟนจนผล็อยหลับไปตกดึกเธอก็ฝันแปลกๆว่าเหมือนมีคนมายืนจ้องแล้วพอรุ่งเช้าจังหวะที่เธอตามไปช่วยพ่อดูแลม้าเมื่อได้พูดคุยกันก็ทำให้รู้ตอนเด็กๆเธอกับพ่อสนิทสนมกันมากแล้วพ่อก็เคยสอนเธอขี่ม้าและตีเหล็กด้วยต่อมาขณะลิลลี่ไปช่วยพ่อตัดแต่งกิ่งไม้เมื่อมองไปที่ต้นมิสเซอร์โทเธอก็ย้อนกลับไปคิดถึงอดีตที่แม่มักเอามันมาทำเป็นมงกุฎให้เธอนั่นเลยทำให้เธอมีความสุขมากหลังเสร็จจากงานสวนพ่อก็พาลิลลี่มาเลือกดูของนั่นเลยทำให้เธองุนงงเพราะจริงๆของเหล่านี้ไม่น่าจะใช่ของแม่ทั้งหมดเนื่องจากหนังสือส่วนใหญ่เป็นของครอบครัวพ่อซึ่งพ่อก็ยอมรับเพียงแต่แม่ชอบและใช้เวลากับพวกมันเยอะพ่อจึงไม่อยากจะเก็บไว้อีกนอกจากนี้ก็ไม่ใช่แค่เธอที่ต้องบำบัดแต่พ่อเองก็ไปบำบัดเหมือนกันแถมยังเป็นจิตแพทย์คนเดียวกันด้วยขณะลิลลี่มานั่งเลือกของเธอที่โยนเสื้อไปยังเก้าอี้แล้วมองเห็นมันเป็นรูปร่างก็ตกใจจึงเปิดฟังเสียงบรรยายเพื่อให้ตัวเองสงบลงทันใดนั้นเองเสียงบรรยายก็เริ่มน่ากลัวเธอเลยลืมตาแล้วพอเห็นมีแสงวูบวาบที่ห้องนั่งเล่นเธอก็เดินไปดูกระทั่งพบโทรทัศน์เปิดอยู่เธอเลยไปเร่งเสียงฟังจนได้ยินเสียงที่น่าขนลุกเหมือนกับตอนที่เกิดเรื่องขึ้นในป่าทว่ามันก็เบามากเธอเลยเข้าไปจ้องแต่แล้วจู่ๆโทรทัศน์ก็ดับไปเธอเลยจะเปิดใหม่แต่ก็มีอะไรบางอย่างมาแตะมือเธอที่ตกใจเพราะเห็นมันเป็นปีศาจตาเหลืองเลยหวีดร้องซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พ่อมาเปิดไฟเธอเลยได้เห็นนั่นไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นพ่อต่างหากด้านพ่อเมื่อรู้ลิลลี่เห็นปีศาจก็พยายามอธิบายมันไม่ใช่เรื่องจริงและเป็นแค่สิ่งที่เธอจินตนาการแต่เธอก็มั่นใจมันมีตัวตนเพราะคืนเกิดเหตุมันทำให้เธอล้มลงนั่นเองเมื่อลิลลี่เห็นพ่อเหมือนจะเป็นห่วงก็แปลกใจพ่อจะมาแคร์อะไรเธอตอนนี้ในเมื่อแต่ก่อนไม่เคยสนใจเธอกระทั่งรู้พอพ่อป่วยเป็นมะเร็งมีโอกาสรอดแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงอยากชดเชยเวลาเหล่านั้นให้ที่พ่อไม่ค่อยอยู่บ้านเนื่องจากแม่มีชู้เธอเลยโมโหแล้วก็ทะเลาะกับพ่อยกใหญ่ ได้ลิลลี่เธอต่อว่าพ่อเธอพอจะเข้าใจแม่ทำไมถึงทำแบบนั้นก็เพราะพ่อตกงานและไม่ยอมทำอะไรไงแถมตอนนั้นก็ไม่สนใจแม่และเธอด้วยแต่พ่อก็ยืนยันพ่อรักแม่มากและพอเห็นเธอยังไม่เลิกแซะและทำให้เจ็บช้ำน้ำใจเรื่องชู้พ่อที่สุดทนก็เผลอหลุดปากถ้าไม่ใช่เพราะเธอพ่อคงไม่เสียแม่ไป นั่นเลยทำให้เธอเสียใจมากได้ลิลลี่เธอก็ไปในป่าเพื่อจะพิสูจน์ว่ามีปีศาจจริงๆแล้วในจังหวะที่กำลังส่องไฟฉายหาเธอก็เจอมันก็จนได้และด้วยความตกใจเธอจึงชักอาวุธขึ้นมายิงมันส่วนมันก็ทำให้เธอได้รับบาดเจ็บดังนั้นพอเธอหนีรอดมาได้จึงมั่นใจมันมีตัวตนและก็เพิ่งจำได้ว่ามันอยู่ในหนังสือที่แม่นำมาเล่าให้ฟังก่อนนอนเพียงแต่แม่อ้างมันไปแค่เรื่องแต่งทว่าตอนที่เธอแสร้งหลับแม่ได้รำพึงกับตัวเองด้วยความหวาดกลัวว่าเธอเด็กเกินไปที่จะรับรู้ว่ามันมีอยู่จริงรุ่งเช้าเมื่อพ่อตื่นมาเห็นลิลลี่ไม่หลับไม่นอนแล้วเอาแต่ค้นนิทานพื้นบ้านมาอ่านเหมือนแม่ก็ได้รู้พ่อเคยเป็นศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์และตระกูลของพ่อก็ทำงานด้านนี้มารุ่นสู่รุ่นส่วนเธอก็สอบถามนาของหนังสือเหล่านี้หายไปไหน พ่อเลยพาไปเอาแล้วบอกเธอแม่เป็นคนฉีกไปเพราะก่อนที่แม่จะคิดสั้นแม่เริ่มมีความเชื่อบางอย่างเกี่ยวกับปีศาจที่เขียนขึ้นโดยนักบวชสมัยศตวรรษที่สิบสองโดยเฉพาะเจ้าตัวที่เรียกว่าความกลัวที่ไม่มีชื่อทว่ายังไม่ทันจะคุยจบแฟนของเธอก็โทรมาลิลลี่เลยเอาของทั้งหมดนั่นไปเมื่อลิลลี่คุยกับแฟนแล้วแฟนอยากให้เธอมาอยู่ที่นิวยอร์กด้วยกันเธอก็รีบอ้างว่าติดธุระจากนั้นก็ไปอ่านจดหมายและเอกสารต่างๆที่แม่ทิ้งไว้สักพักก็โทรไประบายให้จิตแพทย์ฟังเนื่องจากไปเจอที่แม่เขียนไว้ว่าพ่ออาจจะท้อแท้และมัวอ่อนแอจนบางครั้งแม่อยากจะทำร้ายพ่อส่วนแม่ก็รู้สึกคิดผิดที่ตอนตั้งท้องเลือกจะเก็บเธอไว้จนทำให้แม่ขาดอิสระและไม่ได้ทำอะไรที่อยากทำเลยด้านจิตแพทย์หล่อนพยายามปลอบลิลลี่ว่าสิ่งที่แม่ทำอาจเป็นแค่ต้องการเขียนระบายความรู้สึกแย่ๆก่อนจะเผาทิ้งทว่าคงจะไม่ทันได้เผาเพราะเกิดเรื่องนั้นขึ้นเสียก่อนเธอที่ได้ยินเลยรู้สึกเสียใจน้อยลงครับตกดึกขณะลิลลี่กำลังดูรูปเก่าๆของครอบครัวแฟนก็ส่งรูปถ่ายของตัวเองมาให้เธอเลยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แต่สักพักจากภาพเซ็กซี่เซ็กซี่ก็กลายเป็นแฟนกำลังลงมือทำร้ายตัวเองแถมภาพสุดท้ายยังเป็นภาพถ่ายของเธอในตอนนี้อีกนั่นเลยทำให้เธอตกใจมากด้านลิลลี่เมื่อเดินสำรวจไปทั่วก็ไปเจอเทปบันทึกเสียงนกแล้วจังหวะที่เข้าไปดูใกล้ๆก็ถูกลอบเล่นงานจนหายใจไม่ออกโชคดีที่หลุดออกจากพันธนาการมาได้ ทันใดนั้นก็มีรูปของพ่อส่งเข้ามาอีกเธอที่กลัวพ่อจะถูกทำร้ายจึงรีบวิ่งไปที่ห้องของพ่อครับ ด้านพ่อพองุนงงมากกับพฤติกรรมของลิลลี่แต่ด้วยที่ดึกแล้วจึงจะค่อยคุยกันพรุ่งนี้ทว่าจังหวะที่เธอจะกลับไปนอนก็ดันเห็นเจ้าปีศาจด้วยความตกใจจึงโผล่เข้าไปหาพ่อแล้วพอหันไปมองอีกทีมันก็หายไปและด้วยความโมโหเธอเลยออกไปเอาชุดเกราะของแม่เพื่อจะมาปรับให้เข้ากับตัวเองเพราะในหนังสือมีเขียนไว้ว่า สิ่งที่สังหารปีศาจได้คือเหล็ก ส่วนพ่อก็สงสัยเธอทำอะไรของเธอได้ลิลลี่ เธอพยายามอธิบายให้พ่อฟังว่าปีศาจตนนี้น่าจะตามหลอกหลอนตระกูลของเธอมานาน เพราะพ่อเคยบอกเอง ปู่กับทวดเคยเป็นแบบแม่ และถ้าย้อนไปอีกอาจมีมากกว่านั้น พ่อที่เห็นเธอเริ่มเพ้อเจ้อเลยถามแล้วทำไมพ่อไม่เห็น เธอเลยบอกจริงๆพ่อก็อาจเป็น ไม่อย่างนั้นคงไม่ต้องไปพบจิตแพทย์ ซึ่งแม้พ่อจะไม่ค่อยเชื่อ แต่ก็พร้อมจะสนับสนุนเธอ หลังพ่อช่วยแนะนำการต่อสู้ให้กับลิลลี่ เธอก็เข้าไปติดหลอดไฟเอาไว้ในป่า จากนั้นระหว่างที่เธอมาพัก พ่อก็เข้ามาชวนคุยจนได้รู้ พ่อเริ่มเข้าใจแม่หมดรักพ่อเพราะอะไร ส่วนพ่อเองก็ยังคงรักแม่อยู่ แล้วก็เสียใจที่เคยพูดไม่ดีกับแม่หลายอย่าง ที่สำคัญแม่รักเธอมาก จึงอยากให้เธอ move on ทว่าเธอก็ยังคงยืนยันว่าปีศาจมีอยู่จริง ด้านลิลลี่กับพ่อหลังปรับความเข้าใจกันได้แล้วต่างสารภาพ จริงๆแล้วเธอรักพ่อ ส่วนพ่อก็รักเธอ เพียงแต่อาจแสดงอะไรที่ตรงกันข้าม สักพักพ่อก็ปล่อยให้เธอได้อยู่ตามลำพัง ทันใดนั้นแฟนก็โทรมา และพอคุยกันสักพักแฟนก็สงสัย คนที่อยู่ด้านหลังคือพ่อของเธอเหรอ เธอเลยขอวางสายแล้วใช้โทรศัพท์ซูมดูจนได้เห็นนั่นคือปีศาจ เธอเลยรีบไปหยิบดาบมาทว่ามันก็หายไปแล้วครับหลังพ่อมาส่งลิลลี่ แล้วเธอไปอยู่ยังตำแหน่งที่เตรียมไว้ เธอก็เรียกให้ปีศาจออกมา ซึ่งมันก็บอกเธอมันไม่ได้ทำร้ายแม่ แต่พยายามจะหยุดยั้ง เพราะพอมันสำแดงให้แม่ดู อนาคตเธอจะเป็นยังไงเมื่อขาดแม่ไป แต่แม่ก็ยังตัดสินใจทำอยู่ดี นั่นเลยทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวด ในขณะที่มันก็ขอสำแดงให้ดูที่จริงๆแล้วแม่ของเธอคือปีศาจ และแม่ก็ไม่ใช่แม่ที่ดีอย่างที่เธอคิด พร้อมๆกับตรงเข้ามาทำร้ายเธอที่ตกใจและหยิบดาบขึ้นมาสู้ แต่แม่ก็ไม่เป็นอะไร แถมยังย้ำกับเธอกลับไปนอนซะ เพราะเห็นฉันในฝันร้าย ก็ดีกว่าที่จะไม่ได้เห็นฉันไม่ใช่เหรอ และฉันก็ไม่เคยต้องการแกเลย ได้ลิลลี่ เมื่อกลับมาคุยกับพ่อก็เริ่มไม่แน่ใจ ปีศาจมีจริงหรือเปล่า เพราะเธอแทงมันแล้ว แต่มันไม่เป็นอะไร หรือจะเป็นเพราะมันเป็นแค่ความหวาดกลัวในจิตใต้สำนึกที่ตามมาหลอกหลอนเธอแค่นั้นพอที่เห็นเธอเศร้าเลยขอให้เธอพูดวิธีต่อสู้กับปีศาจที่เขียนไว้อยู่ในหนังสือให้ฟังอีกที จากนั้นก็ช่วยกันคิดว่าพลาดอะไรไป กระทั่งไปค้นพบมงกุฎที่แม่เคยทำให้เลยนึกขึ้นได้ว่าพิษจากผลของมิสเซิลโทก็มีผลต่อมันเช่นกัน หลังพ่อกับลิลลี่ช่วยกันไปเก็บผลจากต้นมิสเซิลโทมา แล้วนำจดหมายเก่าๆของแม่ไปเผาทิ้ง เธอก็ได้พูดไว้อาลัยให้แม่พร้อมทั้งเปรย เธอแค่ต้องการใครสักคนที่เชื่อเธอ พ่อเลยรู้สึกสงสารเธอมากตกดึก ลิลลี่สวมใส่ชุดเกราะแล้วกลับเข้าไปในป่าอีกครั้ง ในขณะที่พ่อก็สกัดพิษจากผลมิสโทเพิ่ม แล้วจังหวะที่กำลังจะตามเข้าไปในป่าก็พบแฟนแวะมา เนื่องจากติดต่อลิลลี่ไม่ได้ พ่อเลยขอให้แฟนเข้าป่าไปด้วยกัน เพราะต่อให้โทรแจ้งตำรวจไปก็คงไม่มีใครเชื่ออยู่ดี ส่วนลิลลี่ เธอต่อสู้กับปีศาจที่ปลอมตัวเป็นแม่อย่างดุเดือดในขณะที่พ่อซึ่งพาแฟนตามมาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตกใจที่ปีศาจมีจริงอย่างที่เธอบอกไว้ ทันใดนั้นเธอก็พลาดท่าให้กับมัน พอเห็นอย่างนั้นเลยขอให้แฟนช่วยเปิดเพลงหลอกล่อปีศาจ โดยที่ตัวเองก็เข้าไปทำแผลและสั่งลาลิลลี่ ตอนแรกเธอก็งุนงงพ่อจะทำอะไร แต่พอเห็นพ่อดื่มพิษแล้วจะไปหาปีศาจก็พยายามจะห้ามพ่อครับได้ลิลลี่เมื่อคิดถึงเรื่องที่แม่เล่า มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งรวดเร็ว แข็งแกร่งและกล้าหาญ เธอก็ลุกขึ้นมายืนหยัดได้อีกครั้ง ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่แฟนจะลอบเข้าไปเล่นงานปีศาจ แต่ก็ถูกมันทำร้าย พ่อเลยเข้าไปช่วยเหลือแฟน ส่วนลิลลี่ในที่สุดก็ตามหาพ่อจนเจอ ทว่าพ่อก็ถูกเจ้าปีศาจเล่นงานอยู่ เธอเลยวานแฟนช่วยปฐมพยาบาลให้กับพ่อ ในขณะที่ตัวเองก็เข้าไปจัดการกับเจ้าปีศาจ ซึ่งตอนแรกเจ้าปีศาจก็ไม่ยี่หระแต่พอรู้ตนเองถูกพิษก็พยายามจะหลอกล่อว่ามันคือแม่ของเธอ ทว่าเธอก็ไม่เชื่อ เพราะแม่ไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นมนุษย์ที่หวาดกลัวและเจ็บเป็น ที่สำคัญแม่ก็เสียไปตั้งนานแล้ว ซึ่งทันทีที่เธอพูดจบ เธอก็จัดการมันด้วยดาบที่พกมาครับ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ลิลลี่และแฟนพยายามจะพาพ่อออกจากป่า แต่พ่อก็เหมือนจะไม่ไหวเลยจะลาเธอ แต่ก็ดีใจด้วยที่มีโอกาสแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะกำจัดปีศาจได้ แต่เราทำสำเร็จ เธอเลยอยากให้พ่อสู้ เพราะเธออยู่นี่แล้ว พร้อมบอกโอกาสรักษามะเร็งของพ่อหายนั้นก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน พ่อที่ได้ยินแบบนั้นเลยมีแรงฮึด แล้วออกเดินไปกับเธอและแฟนครับสรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของลิลลี่ที่คิดมาตลอดว่าแม่ถูกปีศาจจัดการ กระทั่งได้กลับบ้านอีกครั้งเลยได้รู้ ปีศาจตนนี้ตามมาหลอกหลอนตระกูลของเธอมาโดยตลอด ดังนั้นเธอเลยร่วมมือกับพ่อและแฟนกำจัดมัน ซึ่งสุดท้ายก็กำจัดมันได้ พ่อกับเธอเลยได้ใช้เวลาที่เหลือด้วยกันอย่างมีความสุขเสียที ก็จบแล้วนะครับกับหนัง Why I and Wicked เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ